สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบหก กันยาปี สองห้า ค่ะ เรามาอัปเดตส่งกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ตหนึ่งร้อย กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เซ็ตเราแตะแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อย จุดได้เป็นวันที่สองแล้วนะ แล้วก็บวกขึ้นมาอีก สิบ จุดด้วยค่ะ มาดูว่าหุ้นใหญ่หลายๆตัวมี sector ไหนบ้าง กลุ่มไหนบ้างที่บวกเขียวพร้อมกับตลาดนะคะ อย่างวันนี้ Advance นะคะ สองร้อยเก้าสิบสาม บาทยังไปต่อไม่ได้ค่ะ แล้วก็รอลุ้นจะกลับตัวเป็นขาลงไหม ส่วน อีออน ค่ะ หนึ่งร้อยสิบหก บาทก็ยังชะลออยู่ อมตะบวกมานิดหน่อย สิบเจ็ดบาท สี่สิบ สตางค์นะคะ ใจเราก็รอลุ้นเหมือนกันนะว่าตัวเนี้ยจะยกไฮขึ้นมาแตะแนวต้าน โซนนี้ที่เคยเป็นแนวรับเดิมได้หรือเปล่า ยี่สิบ บาทต้นๆนะคะ สำหรับอมตะยังทำการบ้านอยู่ค่ะ ส่วน เอ โอ ที บวกเขียวขึ้นมาแล้วค่ะ แตะโซน สี่สิบ บาทอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะทุกคน Next Station ก็ยังให้ที่เดิม สี่สิบสอง บาท ทรงนี้ถ้าผ่านไปได้ก็จะมาทดสอบระดับแนวต้านโซนนี้ที่เคยเป็นแนวรับเดิม ห้าสิบห้า บาท ด่านหินด่านวัดใจ แต่ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้นะคะ เขาจะต้องผ่านด่าน สี่สิบสอง บาทขึ้นมาแตะโซนนี้ก่อน โซนประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก บาท เพื่อยกไฮขึ้นไปต่อนะคะ ส่วน เอ พี ค่ะ บวกเขียวมาเหมือนกัน แปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ใกล้จะมาแตะแนวต้านที่ เก้า บาทแล้ว ออโรราโดนเทสวนตลาดค่ะทุกคน เราก็จับตาดูอยู่นะ สำหรับ ออโรราเนี่ยจะหลุดลงมาต้นรอบอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า ก่อนที่จะมาถึงทรงนี้เขาก็จะแวะมาทดสอบระดับแนวรับที่ สิบสาม บาทก่อน แนวรับสำคัญในรอบนี้นะคะ ราคาทองก็บวกพุ่งนะ แต่ว่าออโรรานี่โดนเทลงมาค่ะ ส่วนบ้านปูค่ะ บวกมานิดหน่อย แล้วก็ บี บี แอล สมใจปรารถนาของเราก็รอลุ้นเหมือนกันนะ จะหลุดแนวรับโซนนี้ที่เคยเป็นแนวต้านเดิมของเราลงมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ หันหัวทิ่มลงมาแล้วค่ะ สำหรับ บี บี แอล บี ซี เอช บวกมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ บี ซี พี ยังอยู่ที่เดิมถึงแม้ว่าจะบวกเขียวรวมถึง บี ดี เอ็ม เอส ด้วยบวกมานิดหน่อยค่ะ ส่วน บี เอช นะคะ โดนเทมา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท ราคารอบนี้ก็ยังไม่ได้หลุดลงมาเท่าไหร่นะ ยังชะลออยู่ค่ะ แล้วก็ บี แอล เอ สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ บวกขึ้นมาแล้วนะ ถ้าใครอัปเดตส่งกราฟภาพรวมกับเราแทบจะทุกวันเนี่ยจะเห็นเลยว่านี่แหละค่ะ บี แอล เอ ย่อมาจุดนี้แล้วก็ดีดตัวเองขึ้นมาแตะที่ สิบเก้าบาทหกสิบ ได้แล้ว Next Station แนวต้านด่านสำคัญ ยี่สิบเอ็ด บาท ทรงนี้จะวิ่งมาปิดจ็อบโซน ยี่สิบห้า บาทในระยะสั้นหรือเปล่าก็ไม่แน่นะ เป็นทรงนี้หลายๆตัวเลยนะคะสำหรับหุ้นใหญ่เนาะ บี ที จี บวกมานิดนึงค่ะ บี ที เอส ก็บวกนิดหน่อย ส่วน ซี บี จี เนี่ยโดนเทนิดนึงนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบหก บาท ยังไปต่อไม่ได้เหมือนกัน เราก็จับตาดูอยู่ว่ารอบนี้ยกไฮมาแตะแค่ หกสิบ หกสิบสอง บาท แตะแนวรับเดิมเราให้เป็นแนวต้าน ถ้าไปต่อไม่ไหวก็ที่เดิมเนาะ ห้าสิบ บาทต้นๆ แล้วก็ worst case ของเรายังรออยู่นะคะ สี่สิบ บาทสำหรับ ซี บี จี ค่ะ ส่วน เซ็นเทล วันนี้บวกเขียวสดใสมาอีกแล้ว สามสิบสี่ บาทนะคะ คอมเซเว่น ก็แตะแนวต้านโซนนี้อีกครั้งหนึ่ง ซี พี โอ บวกมาได้อย่างไร สี่สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ แต่ใจเราก็ยังอยากจะให้โดนเทอยู่นะ แต่วันนี้บวกเขียวเต็มแท่งเลยค่ะ แตะโซนนี้แล้วนะคะ next station ถ้าผ่านไปได้ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบสอง บาทโซนนี้ด่านวัดใจจะยกไฮไปต่อหรือเปล่าสำหรับ ซี พี โอ แต่ใจก็อยากลุ้นให้กลับตัวลงมารับเราอีกสักหน่อยเนาะ ซี พี เอฟ ค่ะ เดินทางสวนกับตลาดเหมือนกัน ยี่สิบสามบาทห้าสิบ โดนเทนิดหน่อย เดลต้าบวกมานิดนึงนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาท ขอดูหน่อยชูแขนแหลมๆมานิดนึงนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท ใกล้จะมาแตะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทโซนนี้แล้วนะคะสำหรับเดลต้านี่ยกไฮขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็ส่วน เอ็กโก ค่ะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท ค่อยๆขยับปรับขึ้นมาใกล้จะมาแตะแนวต้าน หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทของเราแล้วนะ ถ้าผ่านดีดพุ่งตัวเองขึ้นมาได้ก็ next station หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเหมือนกันนะคะ ด่านนี้วัดใจในระยะสั้นค่ะ จะกลับตัววิ่งขึ้นไปต่อได้แล้วหรือยัง ส่วน จี พี เอส ซี ค่ะ โดนเทนิดหน่อยเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าเขาก็ยกไฮขึ้นมาตั้งแต่ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด กันยาค่ะ สี่สิบสาม บาทนะคะ วิ่งขึ้นมาแตะโซนนี้แล้วก็ย่อมา สาม วันและย่อรอบนี้จะไปต่อไหม ถ้าจะย่อเพื่อไปต่อเนี่ยเขาก็อาจจะลงมาทดสอบระดับแนวรับโซนประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก บาทโซนนี้ก่อน เพื่อดีดตัวขึ้นมาแตะแนวต้านโซนนี้นะคะ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ บาทต้นๆค่ะสำหรับ จี พี เอส ซี กราฟค่ะ สี่สิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ยินดีต้อนรับถ้าจะหันหัวทิ่มลงมานะ แต่วันนี้ก็ยังชะลออยู่ค่ะ ยังไม่ได้หลุดล่วงลงมาเยอะเท่าไหร่ วันนี้กันกุลยังชะลออยู่ที่ สอง บาทนะคะ หลังจากที่วิ่งขึ้นมาแตะได้เนาะ ส่วนฮาน่าค่ะ บวกเขียวมานิดหน่อย ยี่สิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ สำหรับฮาน่าเนี่ยก็ขยับปรับขึ้นมาแล้วนะนี่ถึงแม้ว่าจะชะลอนะคะ เขาแตะโซนแนวต้านโซนนี้ ถ้าผ่านไปได้เนี่ยก็จะมาเจอแนวต้านโซนนี้ที่เคยเป็นแนวรับเดิม ขยับมานิดหน่อยอยู่โซนประมาณ สี่สิบ บาทต้นๆ เพื่อวิ่งมาปิดจ็อบ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับฮาน่าในรอบนี้ แล้วก็ส่วน Home Pro ค่ะ ค่อยๆขยับปรับขึ้นมานิดนึงเช่นเดียวกัน ไอ อาร์ พี ซี ชะลอนิดหน่อยนะคะ มาดู K-Bank ค่ะ โดนเทมา สาม บาทนะคะ ยินดีมากๆสำหรับหุ้นในกลุ่มแบงก์ช่วงนี้ ถ้าจะหลุดโซนนี้ลงมาเนาะ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ หลุดมาเมื่อไหร่เขาจะมาพักเหนื่อยโซนนี้ก่อน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อย่าให้หลุดถือเป็นแนวรับสำคัญในรอบนี้ ถ้าหลุดก็คือตั้งต้นใหม่เหมือนกัน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต้นๆ ก็คือเข้าแก๊ปเราเลยนะคะ วันนี้ เค ซี อี โดนเทนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ เค เค พี ยังไปต่อไม่ได้ แต่ตัวที่เราจับตาดูอยู่ก็คือ เค ดี บี ค่ะ วันนี้โดนเทลงมานิดหน่อยหลังจากวิ่งทำนิวไฮมาหลายวันนะ นี่แตะแนวต้าน ยี่สิบหก บาทนิดๆนะคะ วันนี้ก็โดนเทนิดหน่อยย่อเพื่อไปต่อหรือเปล่าก็ไม่แน่นะ แต่อย่าให้หลุด ยี่สิบสี่ บาทลงมาค่ะ ถ้าหลุดเนี่ยก็มีโอกาสลงมาตั้งต้นใหม่ แต่ถ้าไปต่อเนี่ยเขาอาจจะย่อมาแตะ ยี่สิบสี่ บาท แล้วดีดตัวพุ่งขึ้นมาปิดจ็อบให้เรา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด บาทโซนนี้นะคะสำหรับ เค ที บี ส่วน เค ที ซี ค่ะ สามสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์วิ่งขึ้นมาแล้ว แตะแนวต้านโซนนี้อีกครั้งหนึ่งรอบที่สอง หลังจากในช่วงเดือนสิงหาวิ่งมาเหมือนกัน สามสิบ บาท ห้าสิบ แล้วก็ย่อ ยี่สิบหก บาท ตอนนี้พุ่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ สามสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ในช่วงเดือนกันยา Next Station ถ้าผ่านไปได้เขาจะมาเจอด่านนี้นี่ยังให้โอกาสเราอยู่นะในตอนนี้นะ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บาทค่ะ แนวรับเดิมแนวต้านสำคัญในรอบนี้ถ้าจะยกไฮไปต่อ แอล เอช บวกมาทีละนิดเหมือนกันนะวันนี้แล้วก็ส่วน เอ็ม เค ขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ยี่สิบเก้าบาท ยี่สิบห้า สตางค์ นี่ยกไฮขึ้นมาแล้วนะ ก็ตอนนี้แตะแนวต้านที่ สามสิบ บาทของเราแล้วค่ะ ถ้าผ่านไปได้เนี่ยก็จะมาทดสอบระดับแนวต้าน สามสิบสาม บาทโซนนี้ แล้วก็อีกด่านหนึ่ง สามสิบหก สามสิบเจ็ด บาทนะคะสำหรับ เอ็ม เค ในรอบนี้ค่ะ แล้วก็ส่วน มิ้นท์นะคะ ยังชะลออยู่ถึงแม้ว่าจะบวกก็ตาม โอ อาร์ บวกมานิดหน่อยนะคะ โอ เอส พี สิบเก้า บาทค่ะ เมื่อวานนี้โดนเทไป ปตท.ยังชะลอนะ สามสิบสามบาท ยี่สิบห้า สตางค์ แต่ในความชะลอของปตท.เนี่ย รอลุ้นเขาจะยกไฮมาแตะที่ สามสิบสี่ บาทแล้วไปต่อหรือเปล่านะคะ ขยับปรับขึ้นมาทีละนิดค่ะ ส่วนสผ.ยังเข้าแก๊ปเราอยู่ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาทยินดีนะ ถ้าจะหลุดลงมา จี ซี วันนี้ชะลอนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ คิว เอช ยังอยู่ในโซนนี้ หุ้นราชเนี่ยยังไม่ไปไหนมาไหนหลายวันแล้วนะ ทุกคนถ้าสังเกตดูหลัง เอ็กซ์ ดี เขาขึ้นเนี่ย เขาย่อมาแตะโซนประมาณ ยี่สิบห้า บาท แล้วตอนเนี้ยชะลออยู่ ยี่สิบหก บาทปลายๆ ถ้ารอบนี้ไม่ผ่านด่าน ยี่สิบแปด ไปต่อไม่ได้เนี่ย ก็รอลุ้นนะ ยี่สิบห้า บาทที่เดิม ก็ ยี่สิบสอง บาท worst case ของเรายังรออยู่นะคะ สิบแปด บาทค่ะ สำหรับหุ้นราชนิ่งมาหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็ส่วน อาร์ ซี แอล ยังชะลอค่ะ สวัสด์ค่อยๆบวกขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะคะ สำหรับสวัสด์เนี่ย แตะอยู่โซนนี้และผ่านแนวต้านโซนนี้ที่เคยเป็นแนวรับเดิม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด บาทขึ้นมาได้แล้ว Next Station อีกด่านหนึ่ง นี่แนวรับเดิมเหมือนกัน สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บาทค่ะ เพื่อมาปิดจ็อบในระยะสั้น สี่สิบสี่ บาทโซนนี้นะคะ สำหรับสวัสด์ แล้วก็ เอส ซี บี ค่ะ ยินดีต้อนรับเลย ถ้าจะหลุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทลงมาให้เรานะคะ นี่ บี บี แอล K-Bank แล้วก็ เอส ซี บี ย่อลงมาแล้วค่ะ แต่ก็ยังอยู่กรอบบนอยู่นะ ยินดีนะคะ ถ้าจะกลับตัวเป็นขาลง เอส ซี ซี บวกมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็แสนสิริ วันนี้หุ้นในกลุ่มอสังหาบวกพร้อมใจกันบวกเขียวเยอะเหมือนกันนะ วันนี้ก็บวกมานิดนึงนะคะ สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ศุภาลัยวันนี้บวกเขียวมานิดหน่อยค่ะ สิบแปดบาท สิบ สตางค์ ก็ถือว่าขยับปรับขึ้นมาแล้วนะ สำหรับศุภาลัยค่ะ หลังจากที่ลงมาทำโลสุดๆเนาะ ในช่วงกลางปีนี้เองนะ สิบสามบาทห้าสิบ ค่ะ แล้วก็โอ้โหโดนเทขายมา สามสี่ วันติด จากนั้นมีแรงซื้อกลับขึ้นมาเรื่อยๆ สังเกตดูค่ะ นี่สังเกต volume แล้วก็โมเมนตัมที่มีแรงซื้อเข้ามานะคะ วันนี้ขึ้นมาแตะโซนนี้ได้แล้วนะคะ next station ถ้าผ่านไปได้เนี่ย เก้า บาท แล้วก็ best case ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด บาท โซนนี้ปิดจ็อบในระยะสั้นสำหรับศุภาลัยค่ะ แล้วก็ เอส ที จี ที วันนี้ชะลอนิดหน่อยนะคะ ติดล้อก็บวกมานิดนึงนะ Tisco ยังอยู่โซนนี้ ส่วน ที แอล ไอ ค่ะ ค่อยๆขยับปรับขึ้นมาทีละนิด ใกล้จะมาแตะที่ สิบเอ็ด บาท ถ้าผ่าน สิบเอ็ด บาทไปได้วิ่งสวยมาแตะ สิบสอง บาทโซนนี้ลุ้นทำ New High มาแตะที่ สิบสาม บาท แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวนะคะ ก็พักเหนื่อยที่เดิมโซนประมาณ สิบ บาท แล้วก็โซนนี้ค่ะ เก้า บาท อย่าให้หลุด ถ้าหลุดก็คือตั้งต้นใหม่เหมือนกัน หกบาทห้าสิบ สตางค์โซนนี้นะคะสำหรับ ที แอล ไอ สำหรับ ที โอ พี วันนี้ชะลอนิดหน่อยนะคะ หลังจากที่ยก high ขึ้นมาได้เมื่อวานนี้กับวันนี้นะ Next Station ยังให้ที่เดิมค่ะ สี่สิบ สี่สิบสอง บาททรงนี้ไม่แน่นะเนี่ยเขาดีดตัวพุ่งขึ้นมารอบที่สองแล้ว รอบแรกดีดพุ่งขึ้นมาแตะโซนนี้ แล้วก็ย่อ แล้วก็ดีดขึ้นมาปัจจุบันนี้นะคะ สามสิบหก สามสิบเจ็ด บาท เพื่อจะมาแตะ สี่สิบ สี่สิบสอง บาท แล้วก็กลับตัวเป็นขาขึ้นค่ะสำหรับ ที โอ พี True ชะลอนะคะ ที ที บี ก็อยู่โซนนี้ แล้วก็ ที ยู เนี่ยยังอยู่ในโซนนี้นะ ส่วน ดับเบิลยู เอช เอ แตะแนวต้านที่ สามบาทแปดสิบสอง สตางค์ของเราได้แล้วค่ะ ขอเปลี่ยนบรรยากาศอัปเดต DR ที่ Underlying กับตลาดหุ้นอเมริกากันบ้างค่ะ ตลาดหุ้นต่างประเทศเนาะ เมื่อคืนนี้ขอชูพระเอกของเรา นี่ ที่เราจับตามานานนะคะ Tesla แปดสิบ ค่ะ เมื่อคืนตัวแม่นี่คือก้าวกระโดดไป สี่ร้อย กว่า ยู เอส ดี แล้วนะ ก็คือใกล้จะมาแตะแนวต้าน สี่ร้อยสี่สิบ ยู เอส ดี ของเราแล้วค่ะ คืนนี้รอลุ้นนะคะ จะวิ่งต่อไหม อย่าง Tesla ศูนย์หนึ่ง ก็บวกมาเหมือนกันวันนี้ Tesla แปดสิบ เมื่อคืนนี้ยิ่งบวกหนักนะ นี่เราจับตาดูอยู่นะคะพุ่งขึ้นมาแตะถึงโซนนี้เลยค่ะ เมื่อคืนนี้ถึง สองบาทหกสิบ นะ แล้ววันนี้ด้วยนะคะ สองบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ค่ะทุกคน ใกล้จะมาแตะ สองบาทแปดสิบ แล้วก็ สามบาทต้นๆของเราแล้ว คืนนี้จับตาดูอยู่หลังตลาดเปิดในช่วงหนึ่งทุ่มนี้จะเป็นเช่นไร แล้วก็รอลุ้นตัวแม่ด้วยนะคะ จะวิ่งไปปิดจ็อบให้เราหรือเปล่า อีกตัวหนึ่งที่เราจับตาดูอยู่กลับตัวเป็นขาลงหรือเปล่านะคะสำหรับ เอส เอ หนึ่งเก้า เนี่ยยังไม่หลุดค่ะกับ Starbucks แปดสิบ นะคะ ตัวนี้ก็อยู่ในกรอบล่างเหมือนกันนี่เราชอบนะคะ เวลาหุ้นใหญ่หลายๆตัวแบบโดนเทลงมาลึกๆ เราหาจังหวะเข้าเก็งกำไรในระยะสั้นแล้วเขาบวกขึ้นมาเนี่ย เราก็ทยอย take profit นะ ตัวนี้แตะแนวรับโซนประมาณ หนึ่งบาทยี่สิบแปด สตางค์ถึง หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์นะ แนวรับสำคัญเนาะ แล้วก็อีกตัวค่ะ Nvidia ตัวนี้หลัง เอ็กซ์ ดี ขึ้นราคายังชะลออยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะบวกก็ตาม แล้วก็มาดู เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง แตะแนวต้านที่ ยี่สิบ บาทอีกครั้งหนึ่งได้แล้วนะ สำหรับตัวนี้นะคะ Microsoft บวกมานิดหน่อยค่ะ แล้วก็ Meta ตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ หลังจากที่โดนเทลงไปหลุด สาม บาทลงมานะคะ วันนี้ก็บวกมานิดหน่อย สาม บาทต้นๆค่ะ รอลุ้นหลัง เอ็กซ์ ดี ขึ้นเนี่ย จะหลุดร่วงลงมาไหมนะคะสำหรับ Meta แล้วก็ เค โอ แปดสิบ ค่ะ เอ็กซ์ ดี ขึ้น ราคาโดนเทลงมาแตะอยู่โซนแนวรับ แล้วก็แหย่ขามาด้วยค่ะ สอง บาทต้นๆนะคะ เราจับตาดูอยู่ตัวนี้เขาจะหลุด สอง บาทลงมาให้เราหรือเปล่า ถ้าหลุด สอง บาทโซนนี้ลงมาก็คือ Next Station หนึ่งบาทแปดสิบ โซนนี้ยินดีมากๆนะคะ ใช่ว่าเขาไม่เคยลงนะสำหรับ เค โอ ค่ะ จากราคา สองบาทห้าสิบ ลงมาแตะที่ สอง บาทต้นๆ แล้วก็พุ่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง สองบาทห้าสิบ แนวต้านด่านสำคัญ แนวต้าน best case ในรอบนี้ถ้าเขาจะลงมาแตะแล้วก็ก่อตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง ตัวแม่เขาก็โดนเทลงมาลึกเหมือนกันนะ จาก เจ็ดสิบสี่ ยู เอส ดี ลงมาแตะโซนประมาณ หกสิบหก ยู เอส ดี ค่ะ เมื่อคืนนี้ ส่วน Google แปดสิบ ค่ะ แตะโซน สี่ บาทได้แล้วนะคะ ยกไฮขึ้นมาแล้วค่ะ ปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะคะ รอตัวแม่เขากลับตัวเป็นขาลง ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง แตะแนวต้าน โดนเทเป็นเรื่องปกตินะ แล้วก็ แคท แอล ศูนย์หนึ่งสองสามแปดศูนย์ ยังแรงอยู่นะคะ วันนี้บวกขึ้นมาถึง สี่บาทสี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ อาลีบาบาค่ะ วันนี้แผ่วนิดหน่อยนะคะ แต่ในความแผ่วก็ยังอยู่กรอบบนนะ แล้วก็ส่วน เอ เอส เอ็ม แอล ศูนย์หนึ่ง ทะลุผ่านด่านแนวต้านที่ ยี่สิบสอง บาทของเราขึ้นมาได้แล้วค่ะ ปิดเขียวเต็มแท่งนะคะ มุ่งหน้าเข้าสู่แนวต้าน ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด บาท โซนนี้ของเราจะยกไฮไปต่อได้หรือเปล่า คือเขาลงมาตั้งแต่ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ เดือนตุลามาจนถึงกันยาจะน็อกรอบ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ สำหรับ เอ เอส เอ็ม แอล ศูนย์หนึ่ง ตอนนี้ค่อยก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ยังอยู่กรอบล่างนะ ยังให้โอกาสเราอยู่ ส่วน Amazon ค่ะ ตัวนี้ยังบวกบวกลบๆอยู่ ยังไม่หลุด หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ลงมา แล้วก็ปิดท้ายด้วย Apple ค่ะ ถึงแม้ว่าจะโดนเทแต่ก็ยังอยู่กรอบบนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยกับ DR กันต่อว่าจะไปต่อได้หรือเปล่า แล้วก็มีตัวไหนให้เราพอที่จะทยอย take profit ได้บ้างนะคะ
และก่อนจบคลิปในวันนี้ค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ